ดูเด็กน้อยบ้านนี้นะคะ นอนกันตัวยืดตัวยาวยามบ่าย แม่กำไลทองก็เหมือนกันใช่ไหมลูก นอนดี ส่วนมุมนี้ค่ะ กลุ่มนี้ขอนอนเฝ้าประตู สองคนนี้นอนคุยกันเหรอลูก ฮะ ทองหยิบกับทองหยอดนอนคุยกันหรือเปล่า ดูนะคะ ท่านอน วันนี้อากาศก็ร้อนมากเลยค่ะ อากาศร้อนมากเลยที่บ้าน ไม่รู้ว่าบ้านใครร้อนบ้างไหมนะ แต่บ้านแม่กิ่ง 2-3 วันนี้ร้อนมากๆค่ะ แม่กิ่งก็พยายามถูพื้นให้เด็กๆ เรื่อยๆ แล้วก็เปิดพัดลมทุกตัวเลยค่ะที่บ้าน เปิดทุกห้องทุก ตัวที่มี ดูการนอนของเขาค่ะ แต่ละคนสาวน้อยทองมีก็หลับไหล ทองหยิบทองหยอดเฝ้าประตูเลย องครักษ์พิทักษ์ประตูใช่ไหมลูก นี่จะเป็นถุงทองกับแม่กำไลทองค่ะมุมนี้ มุมนี้จะเป็นสองคนนี้ นอนซะนะลูกนะ นะ นอนกับแม่กำไลทองนะลูก เอ้า แล้วใครล่ะเนี่ย อ๋อ พี่ทองแท้ ทองแท้นอนคนเดียวเหรอลูก นอนไปเล่นไปค่ะ สำหรับทองแท้ของเรา อ้าว ใครมา พี่ทิว ง่างง่าง ง่างง่างเลยมาเจอหน้าแม่ง่างง่างเลยลูกหืม เนี่ยค่ะพี่ทิว ดูสิ ดูน้องๆสิน่ะ ตะมุตะมิ นอนกันซะลูก แม่ไม่กวนละ